สวัสดีครับ ต่อไปเราก็มาดูบทที่ 2 ต่อไปนะครับ บทที่ 2 นี้จะกล่าวถึงเรื่องการใช้โปรแกรม Visual Basic นะครับเป็นหลักนะครับ ว่าเราจะมีการใช้โปรแกรม Visual Basic ในส่วนต่างๆ อย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรในการเขียนโปรแกรมนะครับ เรามาดูกันนะครับ หลังจากเราเปิดโปรแกรม Visual Basic ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราให้เลือก Standard EXE นะครับ แล้วก็คลิกที่ Open แล้วก็จะเข้าหน้าต่าง Visual Basic นะครับ หน้าต่าง Visual Basic เนี่ยจะประกอบด้วยนะครับส่วนต่างๆนะครับตามรูปนะครับ ด้านบนเราเรียกว่า Title Bar นะครับ ส่วนบริเวณนี้ที่มีไฟล์ Edit View เราเรียกว่า Menu Bar ตรงนี้เรียกว่า Tool Bar นะครับที่มีปุ่ม Save ปุ่ม Open ปุ่ม Run ปุ่ม Stop ปุ่ม Pause อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราเรียกว่า Toolbox นะครับเป็นกล่องเครื่องมือทั้งหลายนะจะประกอบด้วย Control หรือว่าวัตถุหรือ Object นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ VB เราเรียกว่า Control นะครับ พวก Command Button Label แล้วก็ Text Box Picture Box Image Box อะไรพวกนี้นะครับ ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ที่เป็นวัตถุนะครับ ที่เราจะมาใส่หรือวางจับไปวางในฟอร์มของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ใน Toolbox พวกนี้นะครับ ตรงนี้คือหน้าต่าง Form Design นะครับ อันนี้เป็นในตัวอย่างของรูปเป็นฟอร์ม1นะครับ ตัวนี้คือ Project Container นะครับ เราเรียกว่า Project Container ที่เป็นมีคำว่า Project 1นะครับ ส่วนบริเวณด้านขวานี้ครับ ตรงนี้เราเรียกว่า Project Explorer นะครับ Project Explorer จะแสดงให้เห็นว่าใน1โปรเจกต์เนี่ยจะประกอบด้วยส่วนย่อยหลักๆ อะไรบ้าง อย่างเช่นฟอร์มหรือโมดูลที่ผมเคยได้แสดงไปแล้วนะครับ หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างของ property หรือแสดงคุณสมบัติของวัตถุที่เราเลือกอย่างเช่น วัตถุที่เราเลือกจะมีปุ่มรอบๆวัตถุนะครับ ณ เวลานี้มีแค่วัตถุเดียวคือฟอร์มหนึ่งถูกเลือกอยู่นะครับ มีปุ่มสี่เหลี่ยมรอบๆวัตถุ 8 ปุ่มนะครับ แล้วหน้าต่างคุณสมบัติตรงนี้จะแสดงคุณสมบัติของฟอร์ม1หรือวัตถุที่เลือกอยู่นั่นเอง ถ้าเราคลิกเลือกที่ Command 1นะครับ property หรือหน้าต่างคุณสมบัตินี้ครับจะแสดงคุณสมบัติของ Command 1นะครับ ส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็น Form Layout Window ใช้ในการจัดนะครับไอตัวใหญ่ๆ กรอบใหญ่หลักๆ ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับจอภาพนั่นเองครับ เราจะให้ฟอร์ม1เนี่ยเวลารันแล้วเนี่ยไปปรากฏอยู่บริเวณไหนของจอเราก็ลากได้ตรงนี้นะครับครับ เดี๋ยวลองสวิตช์กลับไปดูที่หน้าต่างของ Visual Basic กันดูนะครับ นะครับ ก็จะมีส่วนต่างๆ ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว อันนี้คือ Title Bar อันนี้ Menu Bar อันนี้คือ Tool Bar นะครับ อันนี้ Toolbox นี่คือ Project Container นี่ Form Design นะครับ นี่ Project Explorer ตัวนี้หน้าต่าง Property นะครับของวัตถุที่เลือกนะครับ ตรงนี้เป็น Form Layout Window นะครับ สมมุติว่าผมลองลาก Form Layout Window เนี่ยเป็นตัวจัดนะครับ ให้ฟอร์มที่เวลารันแล้วเนี่ยฟอร์มจะไปปรากฏตรงไหน ผมสมมุติว่าผมบอกให้มุมขวาบนของจอนะครับ ลองรันดูนะครับก็จะปรากฏมุมขวาบนเห็นไหมครับ ตามนี้นะครับ ส่วนหน้าต่าง Property ผมขยายนิดนึงนะครับ หน้าต่าง Property จะแสดงคุณสมบัติของวัตถุที่เลือกอยู่ณเวลานี้ อย่างเช่นเวลานี้เนี่ยมีปุ่มรอบๆฟอร์ม 1 8 ปุ่มก็แสดงว่าคุณสมบัติเหล่านี้เป็นคุณสมบัติของฟอร์ม 1 ถ้าเปลี่ยนเป็น Command 3 ผมเลือกคลิกที่ Command 3 เห็นไหมครับ คุณสมบัติเหล่านี้เป็นคุณสมบัติของปุ่ม Command 3 ครับ สำหรับในส่วนของการใช้งานโปรแกรมคร่าวๆ ก็ให้เราเขียนหรือจัดวางนะครับ วัตถุต่างๆ บนฟอร์มหรือหน้าต่างของโปรแกรมเนี่ยอย่างเช่นฟอร์ม 1 ฟอร์มหลักเนี่ย ทำที่นี่นะครับที่ Form Design สามารถลากวัตถุต่างๆ ไปอยู่ตำแหน่งต่างๆ ได้ตามความเหมาะสม นะครับที่นี่เลย ส่วนการรันให้คลิกที่ปุ่มนี้หรือกดปุ่ม F5 นะครับ F5 หรือมาที่เมนู run แล้วก็คลิกที่นี่ก็ได้นะครับ ได้ทำได้หลายวิธีนะครับ run ก็อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม stop นะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม stop ส่วนการเขียนคำสั่งให้กับวัตถุใดๆนะครับ การเขียนคำสั่งให้กับวัตถุใดๆ ให้ดับเบิลคลิก นะครับ คำสั่งที่ว่านี่คือคำสั่งที่สอดคล้องกับเหตุการณ์อย่างเช่นดับเบิลคลิกที่ text box ก็จะมีเหตุการณ์ที่รองรับ text box อย่างเช่น text 1 change ก็คือเหตุการณ์ change ของ text 1 นะครับ ก็ให้ดับเบิลคลิกที่วัตถุตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นต้องการใส่คำสั่งเกี่ยวกับฟอร์มนะครับ เหตุการณ์ของฟอร์มดับเบิลคลิกก็จะมีฟอร์มหลัก นะครับ ก็มีคำสั่งหลักเกี่ยวกับฟอร์ม อย่างเช่นฟอร์มดับเบิลคลิกถ้าต้องการจะเปลี่ยนเหตุการณ์นะครับ ก็เลือกตรงนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เหมาะสม อย่างเช่น ในหนึ่งวัตถุเนี่ยจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์นะครับอาจจะมีหลาย ๆ เหตุการณ์ นะครับ บางเหตุการณ์ก็จะเหมือนกับวัตถุอื่น บางเหตุการณ์ก็จะแตกต่างกัน <coughs> แตกต่างกันไปแต่ละวัตถุนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติก็เช่นเดียวกันครับ วัตถุหลาย ๆ ชนิดก็จะมีคุณสมบัติคล้าย ๆ กันชื่อเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนที่แตกต่างกันบ้าง สรุปแล้วก็คือหน้าต่างนี้นะครับเป็นหน้าต่างของ การดีไซน์กราฟิกต่างๆนะครับ ส่วนต้องการจะเขียนโค้ดก็ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับ ต้องการเลือก เหตุการณ์ที่เหมาะสมที่เราต้องการในการจัดการกับ Command 3 ก็คลิกเลือกเหตุการณ์ตรงนี้ครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นเลือกวัตถุตัวอื่นก็ได้ครับ อย่างเช่นฟอร์ม นะครับแล้วก็เลือกเหตุการณ์ที่เหมาะสมที่เราต้องการจะใส่โค้ดอย่างเช่น เหตุการณ์ key down ของฟอร์ม 1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ใส่โค้ดตรงนี้เข้าไปนะครับ ส่วนในเรื่องการ สวิชระหว่างหน้าต่างอาจจะมาเลือกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น view code ก็คือหน้าต่างในการเขียนโค้ดนั่นเอง จะรวมกันของโค้ดฟอร์ม 1 อยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ หรือใช้วิธีดับเบิลคลิกเข้าไปที่วัตถุอย่างที่ผมแสดงมาแล้วก็ได้นะครับ หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ หรือจะเลือก view object ก็คือนี่หน้าต่างนี้แหละครับ ลองคลิกสลับกันทีละครั้งนะครับ view code view object view code view object นะครับ ก็จะแสดงสลับกันไปสลับกันมานะครับ นั้นสรุปแล้วก็คือหน้าต่างนี้คือหน้าต่างดีไซน์นะครับ ในเรื่องของกราฟิกเป็นหลัก ส่วนหน้าต่างนี้เป็นเรื่องการใส่โค้ดของเหตุการณ์ที่เหมาะสมที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมทั้งการประกาศตัวแปรอะไรต่างๆด้วยนะครับ ให้กับวัตถุต่างๆนะครับ ที่สอดคล้องกันนะครับ ส่วนการรันก็คลิกที่ปุ่มนี้ stop ก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ หน้าต่างนี้ก็เป็นตัวแสดง วัตถุต่างๆนะครับ อย่างเช่นฟอร์มหรือโมดูลที่มีในโปรเจกต์หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างคุณสมบัติหน้าต่างนี้เป็นการจัดหน้าจอนะครับ ส่วนอันนี้เป็น Toolbox ทั้งหมดนะครับที่มี วัตถุต่างๆที่ VB จัดไว้ให้นะครับ เราสามารถเลือกมาวางบนฟอร์มได้นะครับ อีกนิดนึงครับในส่วนของ Form Layout Window เนี่ยครับเราเป็นการจัดอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว แต่ถ้าต้องการให้แสดงฟอร์ม1เนี่ยหรือฟอร์มหลัก อะไรก็ตามเนี่ยให้อยู่ตรงกลางจอเราสามารถคลิกขวาที่นี่แล้วก็ Start Up Position เป็น Center Screen ก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ผมจะทดลองรันดูนะครับ เนื่องจาก มันพื้นที่การอัดวิดีโอผมอยู่ด้านขวาของจอนะครับ ก็จะคงมาจะแสดงบริเวณนี้ครับ นี่คือตรงกลางของจอภาพ นะครับเห็นไหมครับฟอร์มหนึ่งก็แสดงตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการสั่งให้แสดงหน้าต่างใด ๆ นะครับเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็น Toolbox Project Container View Code นะครับ หรือว่า Project Explorer Property Window หรือ Form Layout Window นะครับ สามารถใช้เมนู View นะครับในการสั่งให้แสดงได้นะครับ อย่างเช่น เมนู View ในการแสดง Toolbox นะครับ ถ้าปิดไปนะครับ View Toolbox ก็จะกลับมานะครับ เช่นหน้าต่าง Property โทษทีครับ Project Explorer ปิดไป View Project Explorer ก็จะกลับมา หน้าต่าง Property ถ้าถูกปิดไปก็ View Property Window นะครับ Form Layout Window ถ้าปิดไปก็ View Form Layout Window นะครับสามารถสั่งเปิดปิดได้จากเมนู View นี้ได้นะครับ ในส่วนของการบันทึกไฟล์นะครับ ในการบันทึกไฟล์ก็ไปที่ถ้าไฟล์นี้อย่างเช่นไฟล์โปรเจกต์นี้ครับถูกเคยใช้มาแล้วเคยบันทึกมาแล้ว การบันทึกซ้ำก็ ถ้าสมมุติเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบันทึกซ้ำก็กดที่ปุ่ม Save นี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ ก็ใช้วิธีการ save form as save project as หรือถ้ามีโมดูลก็ save module as อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้เมนูนี้นะครับ ผมมีข้อแนะนำอันหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการตั้งชื่อสิ่งต่างๆ ตั้งแต่ต้นนะครับ เป็นข้อควรระวัง สำหรับผู้เขียนโปรแกรมมือใหม่นะครับ ก็มักจะใช้ ชื่อโปรเจกต์ชื่อฟอร์มชื่ออะไรตามนี้ไปเลยนะครับ แต่มันจะทำให้ดูไม่มืออาชีพครับ ยกตัวอย่างเช่น โปรเจกต์1เนี่ยนะครับหรือฟอร์ม1อะไรอย่างนี้เป็นต้นพอเวลาคนที่เอาโปรแกรมเราไปใช้เนี่ยเขาเห็นการรันแล้วมีขึ้นคำว่าโปรเจกต์1หรือฟอร์ม1เขาก็รู้เลยว่าเราเป็นมือใหม่นะครับ เพราะอะไรเพราะมันมีผลต่อความน่าเชื่อถือครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นปุ่มอะไรที่เรามีคำสั่ง message box อย่างเช่น คำสั่งนี้ครับปุ่ม command 4เนี่ยนะครับ เวลาเรารันเนี่ยถ้าคลิกที่ command 4เห็นไหมครับ message box เนี่ยจะขึ้นคำว่า project 1ก็ตามโปรเจกต์ที่เราตั้งตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรายังคงชื่อแบบนี้ไว้นะครับ มันก็จะเป็นการลดความน่าเชื่อถือหรือ ของลูกค้าหรือคนที่เอาโปรแกรมเราไปใช้นะครับ เพราะนั้นเราก็ควรจะตั้งชื่อโปรเจกต์หรือชื่อ ฟอร์มหรือชื่ออะไรเนี่ยตั้งแต่ต้นให้เรียบร้อยนะครับ เพราะการที่จะมาเปลี่ยนแปลงในภายหลังเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะว่าอย่างเช่นชื่อฟอร์มเนี่ยมันก็เป็นวัตถุตัวหนึ่ง ถ้าเกิดมีโค้ดหรือคำสั่งตรงไหนที่มีการอ้างคำว่า form 1 dot อะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนชื่อฟอร์มในภายหลังเป็น f main อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วก็ต้องตามไปแก้โค้ดให้ถูกต้องนะครับ VB ไม่แก้ไขตรงนี้ให้ครับไม่ตามไปแก้ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้น ข้อควรระวังโดยสรุปก็คือต้องตั้งชื่อโปรเจกต์ชื่อฟอร์ม ชื่ออะไรต่างๆวัตถุต่างๆเนี่ยรวมทั้งวัตถุด้วยนะครับ อย่างเช่น command 1 command 2เนี่ยให้เรียบร้อยตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะการเขียนโค้ดหลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำชื่อนั้นไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหา ในการแก้ชื่อในภายหลังเนี่ยจะเกิดปัญหาครับจึงไม่เป็นการดีนะครับที่จะตามไปแก้โค้ดทุกๆที่เพราะเหตุด้วยเหตุที่เราเปลี่ยนชื่อวัตถุนะครับ โอเคนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างดู ผมจะเปิด VB ขึ้นมาใหม่นะครับ VB ขึ้นมาใหม่เป็น Standard EE เช่นเดิมครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ใหม่เลยยังไม่เคยเซฟพอเปิดขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย สมมติว่าโปรเจกต์นี้เกี่ยวกับการคำนวณพื้นที่นะล้วนๆเลยนะโปรเจกต์นี้นะครับ เราเข้ามาแก้นะครับ เลือกตรงโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ แก้ชื่อโปรเจกต์เลย ยกตัวอย่างเช่นเป็นชื่อ P area AREA นะครับ ส่วนฟอร์มแรกเนี่ยฟอร์ม1เนี่ยนะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่อนะครับ ตรงช่อง name นะครับ เลือกที่ฟอร์ม 1 ส่วนชื่อโปรเจกต์เนี่ยเลือกตรงโปรเจกต์นี้ครับ แล้วก็คลิกตรง name เนี่ยเปลี่ยนเป็น p area ฟอร์ม 1 ก็เช่นเดียวกันนะครับ สมมุติว่าฟอร์มนี้เราถือว่าเป็น main แล้วกันนะ f main นะครับ เนื่องจากอาจจะมีฟอร์มอื่นๆ เป็นฟอร์มย่อยอีกต่างๆ อย่างเช่น ฟอร์มย่อยอย่างเช่น f triangle area คำนวณพื้นที่สามเหลี่ยม f circle area เป็นต้นนะครับ ก็จะมีฟอร์มที่เราตั้งชื่อตามนั้นครับ เราตั้งชื่อตั้งแต่แรกเลยอันนี้เป็นฟอร์ม main นะครับ มาดูเวลาเซฟกันนะครับ เวลาเซฟเซฟเห็นไหมครับ ผมจะเซฟไปที่ desktop เหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ test ตั้งโฟลเดอร์ชื่อว่า p2 แล้วกันนะครับ p2 โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าชื่อไฟล์ที่เขาเตรียมรอไว้ให้สำหรับการเซฟที่เป็น default ของเราเนี่ยเขาก็เอามาจากชื่อที่เราตั้งตั้งแต่แรกแล้วครับ fmain ชื่อโปรเจกต์ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ p area เห็นไหมครับ นะครับนี่คือข้อดีของการตั้งชื่อให้เรียบร้อยตั้งแต่แรก และข้อดีอีกอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เช่นปุ่ม command 1เนี่ยพอเราสร้างเสร็จยังไม่ต้องใส่โค้ดนะครับ ยังไม่ทันจะใส่โค้ดเนี่ยเราเปลี่ยนไปเลยครับ เป็นชื่อให้มันเหมาะสมนะครับ วัตถุ อย่างเช่น command เนี่ยเราจะใช้ cmd นำหน้า underscore อย่างเช่น ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ ใช้ในการ exit นะครับ exit cmd exit อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน caption นิดนึงเป็นคำว่า exit ครับชื่อปุ่มนี้ก็จะชื่อว่า cmd exit จะถูกนำไปอ้างในการเขียนโค้ดนะครับ cmd exit นะครับส่วนแคปชั่นนี้เป็นข้อความแสดงบนปุ่มเฉยๆไม่ได้มีผลอะไร ให้ผู้ใช้เป็นคนรู้ว่าปุ่มนี้มันคืออะไรแค่นั้นเองครับแต่เวลาเขียนโค้ดจะใช้ชื่อนี้ในการอ้างอิง นะครับ สมมุติว่าปุ่มนี้ นะครับจะเป็น message box แล้วกันครับ msgbox ยังสมมุติว่ายังไม่ปิดโปรแกรมแล้วกันเป็นแค่แสดงข้อความ hello นะครับ ครับลองรันดูนะครับ ครับฟอร์มหนึ่งมาอย่างนี้ลองคลิกนะครับคลิกมันก็จะขึ้น message box hello เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับว่า โปรเจกต์ที่เราตั้งชื่อตั้งแต่แรกเนี่ย p area เห็นไหมครับก็จะมีอยู่บน title bar ของไอตัว message box ตัวนี้ด้วยนะมันไม่ใช่เป็นคำว่าโปรเจกต์หนึ่งแล้วเห็นไหมครับว่าเราเปลี่ยนมันก็ดูเป็นความเป็นมืออาชีพมากขึ้นความน่าเชื่อถือของโปรแกรมเรามีมากขึ้นนะครับ ลองมาดูไฟล์ของเราที่เราได้เซฟไปแล้วแล้วตั้งชื่อไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับเราก็ได้ไฟล์ที่เป็น project VBP เนี่ยนะครับชื่อว่า p area แล้วก็ ไฟล์ที่เป็นฟอร์มคือ fmain ของเรานะครับมันก็จะดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นไม่ใช่เป็นโปรเจกต์1ฟอร์ม1อะไรพวกนี้นะมันจะดูแบบ ดูไม่น่าเชื่อถือครับ เหมือนมือใหม่ครับ ในส่วนต่อมาเป็น ถึงหัวข้อ 2.5 นะครับผมกล่าวมาจนถึงหัวข้อ 2.5 แล้วก็ส่วนกำหนดข้อกำหนดทั่วไปของโปรเจกต์นะครับ ก็ได้แก่พวก project type Startup Object อะไรพวกนี้นะส่วนสำคัญก็ project name อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูตัวโปรเจกต์กันนะครับดูตัวที่2นี่นะครับตัว P area นี่นะครับ นี่ครับเราไปที่เมนู Project แล้วก็ Project Property นะครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ส่วนที่สำคัญของหน้าต่างนี้ก็คือเป็นตัวข้อกำหนดของเริ่มต้นของโปรเจกต์นั่นเองว่าโปรเจกต์นี้เป็นชนิดแบบไหนนะครับเราสร้างโปรเจกต์เป็น Standard EXE ตั้งแต่เราเลือกตอน Open Microsoft Visual Basic ตั้งแต่แรกนะครับส่วน Startup Object เนี่ยกรณีที่เรามีหลายฟอร์มนะครับ ตัว fmain นะเราบอกให้เป็นฟอร์มหลักเวลารันโปรแกรมแล้วให้แสดงฟอร์มนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับเราก็เลือกฟอร์มนี้แต่ถ้าเรามีฟอร์มอื่นนะครับนี้ฟอร์ม2ฟอร์ม3แล้วเวลารันโปรแกรมแล้วให้ต้องการให้ขึ้นฟอร์มอื่นมาก่อนเนี่ยเราก็เลือกตรงนี้ได้เลยครับเป็นตัว Startup นะครับ เหมือนกับภาษา C ก็คือภาษา C เวลารันก็จะขึ้นก็จะไปทำงานที่ main ก่อนเลยฟังก์ชัน main ก่อนเลยนะครับนอกจากนี้ VB ยังสามารถให้ไปรัน sub ที่ชื่อว่า main ได้นะครับแต่ sub main นี้จะต้องเขียนอยู่ในโมดูลที่ใดที่หนึ่งนะครับ ต้องสร้างโมดูลขึ้นมาแล้วเขียน sub procedure ชื่อว่า main นะครับแต่ปกติเราจะไม่ใช้แบบนั้นเราจะ start up ด้วย form นะครับน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นชื่อ p area ที่เราตั้งชื่อของโปรเจกต์ตั้งแต่แรกนะครับก็เขาก็จะ copy ชื่อนี้มาไว้ตรงนี้นะครับส่วนสำคัญตรงนี้นะที่เกี่ยวกับคุณสมบัติของโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ส่วนประมาณนี้นะครับ ในส่วนสำคัญต่อมาคือส่วนในหัวข้อ 2.5.2.1 นะครับในส่วนของ การกำหนดในเรื่องของ Editor นะครับหน้าต่างนี้นะครับกลับไปดูที่ VB นะครับ หน้าต่างนี้ครับไปที่ Tool แล้วก็ Option นะครับ Options นะครับ หน้าต่างนี้ครับส่วนที่สำคัญอันหนึ่งก็คืออันแรกนะครับในส่วนของ Editor นะครับ เราควรจะติ๊กไว้ให้หมดเลยนะครับ ติ๊กไว้ให้หมดนะผมบอกเลยครับผมย้ำว่าติ๊กไว้ให้หมดแต่ละอันคืออะไร Auto Syntax Check นี่ก็คือเช็ค syntax ว่าเราเขียนได้ถูกต้องหรือไม่ ครับ Auto Indent ก็จะมีการย่อหน้าให้อัตโนมัติเวลาเราเคาะ Enter นะครับ Require Variable Declaration ตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้เนี่ย ทุกฟอร์มหรือทุกโค้ดที่เราเข้าไป เขียนโค้ดนะครับ ก็จะมีการใส่คำสั่งที่เรียกที่ชื่อว่า option explicit นะครับคำสั่งนั้นคำสั่งนี้สำคัญมากครับ option explicit นะครับเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ ผู้เขียนโปรแกรมเนี่ยจะต้องประกาศตัวแปรทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มมีการใช้งานโปรแกรมนะครับ เพราะถ้าเราไม่ประกาศตัวแปร แล้วเรามาใช้งานเลยอาจจะเกิดข้อผิดพลาดอย่างเช่น ตัวแปรนั้นชื่อว่า circle area แต่เราเวลาเรามาสั่งพิมพ์ค่าของ circle area เราดันพิมพ์ตกไปคำหนึ่ง C I R C L แล้วก็ area ตกคำตกตัว e ไปเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่า เราพิมพ์พลาดอะไร กว่าจะหาเจอว่าเราพิมพ์พลาดตก e ไปตัวเนี่ย มันก็นานมันก็ล่วงเลยใช้เวลานานไปซะแล้วนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วติ๊กตรงนี้มันจะทำให้เราบังคับ ว่ามีคำสั่ง option explicit หมายความว่าถ้าไม่มีตัวแปร circle area เราจะไปอ้างถึงไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันครับ ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจเรามาดูตัวอย่างกันดูนะครับ อย่างเช่น ปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม command 2 นะครับ command 2น่าจะเป็น command 1 เพราะผมเปลี่ยนชื่ออันแรกไปแล้วนะครับ ปุ่ม command 1 นะครับผมยังไม่เปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ ไม่กังวลเรื่องนั้น ในปุ่มนี้นะครับ คลิกแล้วให้แสดงจะให้แสดงพื้นที่ของวงกลมแล้วกันนะครับ รัศมี 5 dim cir cle area area as single นะครับ ผมบอกว่า circle a r e a เท่ากับ pi ก็คือ 3.14 คูณ 5 คูณ 5 นะครับ รัศมี 5 นะครับ แล้วก็ลอง print ดู print ผมเริ่มพิมพ์ผิดเห็นไหมครับเนี่ยโอกาสพิมพ์ผิดนี่ก็จะมี circle area print cir cle area นะครับ circle area ก็จะ print บนฟอร์มนะครับ เราลองมาดูนะครับ ผมพิมพ์อะไรผิดหรือถูกหรือไม่เดี๋ยวผม stop แล้วก็จัดหน้าจอให้อยู่มุมขวานิดนึงนะครับ run โอเคนะครับ print ปุ่มนี้นะครับ command 1คลิกก็ 78.5 นะครับ ถูกต้องนะครับ แต่ มันถูกต้องนี้เพราะว่าผมพิมพ์ผิดเอ้ยพิมพ์ถูกนะครับ ผมไม่ได้พิมพ์ผิด แต่ถ้าเกิดผมพิมพ์ผิดขึ้นมายกตัวอย่างเช่น ผมตกคำว่า circle ตกตัว e ไปนะครับ ลองดูนะครับ เกิดอะไรขึ้น ปึ้ง Run กิ๊กเห็นไหมครับ VB ก็จะแจ้ง error ออกมาว่า เฮ้ย คุณไปอ้างถึงตัวแปรที่ชื่อว่า cl area เนี่ย โดยที่ไม่มีการประกาศมาก่อนได้ไง อ้าว ทำไมมันฟ้อง error อย่างเงี้ย ก็เพราะว่าคำสั่ง option explicit นี่ไงครับคำสั่ง option explicit เนี่ย มันมีความสำคัญมาก ถ้าเรา ignore หรือไม่มีคำสั่งนี้ในโค้ดของเรานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะไม่แจ้ง error ตรงนี้เลย มันจะตรวจไม่พบ หมายความว่าผู้ใช้สามารถอ้างถึง ผู้เขียนโปรแกรมสามารถอ้างถึงตัวแปรนี้โดยที่ไม่เคยมีการประกาศมาก่อน เห็นไหมครับ ตัวแปรนี้ผมตกตัว e ไป ไม่เคยมีการประกาศมาก่อนเลย เพราะตัวแปรที่ประกาศมันมี e อยู่นะครับ แล้วผลรันเป็นไงครับ เราเกิดอะไรขึ้นครับ ลองคลิกดิครับ มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะบนจอภาพมันไม่เกิดอ่ะนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่ามันจะเป็น null หรือเป็นอะไรก็ตาม เป็น zero length อะไรก็ตาม ซึ่งมันแสดงบนฟอร์มไม่ได้ แล้วมันก็ไม่แจ้ง error ด้วยนะครับ มันไม่แจ้ง error ด้วย เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้ใช้คำสั่ง option explicit นั่นเอง ซึ่งเรามาเขียนเองด้วยตัวเองก็ได้นะครับ explicit นะครับ option ไม่มี null นะครับ option explicit นะครับคำสั่งนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก เป็นการบังคับว่าคุณจะใช้ตัวแปรนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องเคยประกาศมาก่อน ลองรันดูนะครับ เราไม่เคยประกาศ มันจึงฟ้องว่า error พอเรามันฟ้องว่าเออตรงนี้ error อ๋อ เราก็เลยมารู้ว่าเราพิมพ์ผิดเองตกไปตัวหนึ่งนะครับ ก็เลยรันแล้วก็จะได้ผลรันที่ถูกต้องนะครับ อ้าว แล้วตรงตะกี้เนี่ย ตรง option ของ editor ตรงนี้ที่ติ๊กมีผลอะไร มีผลตรงที่ว่าทุกครั้งที่เราถ้าเราติ๊กไว้อย่างนี้นะครับ ทุกครั้งที่เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ หน้าต่างนี้หน้าต่างโค้ดจะมีคำว่า option explicit มารอให้เราอัตโนมัติเลยครับ มารอให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เอง เราจะได้ไม่พลาดในเรื่องการลืมประกาศตัวแปรหรือพิมพ์ตัวแปรผิดนะครับ นี่คือข้อสำคัญของคำว่า option explicit ครับ การติ๊กตรงนี้ทำให้มีคำสั่ง option explicit อยู่ด้านบนสุดของโค้ดนั่นเอง ส่วนตรงนี้เป็น auto list member นะครับ auto list member เป็นการแสดงรายการที่เป็นคุณสมบัติหรือเป็น method อะไรก็ตามนะของวัตถุตัวนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับ ลองดูนะเราไม่ติ๊กกดโอเค ยกตัวอย่างเช่นเราพิมพ์เข้าว่า form 1 command 1ก็ได้ครับ1 dot เห็นไหมครับ มันไม่มี list รายการลงมานะครับผมพิมพ์ dot หรือจุดเนี่ยครับ ไม่มี list รายการมา แต่เอาใหม่นะครับ ผมกลับเข้าไปติ๊ก กลับเข้าไปติ๊ก auto list member กดโอเค ผมพิมพ์ command 1 dot มาแล้วครับ นี่คือ auto list member จะแสดงรายการให้เราเห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น property หรือ method ของปุ่ม command 1 ของวัตถุ command 1 นะครับ ให้เราเลือกใช้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ นี่คือ auto list member ส่วนนั้นต่อมาก็จะเป็น Auto Quick Info Auto Quick Info นี่จะเป็นไว้ใช้ตอน debug ครับ ส่วน Auto Data Tips Auto Quick Info เดี๋ยวมาดูกันครับ Auto Quick Info น่าจะเป็นตัวนี้ครับ น่าจะเป็นตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่น เราเรียกใช้คำสั่ง message box ตัวนี้ครับ นี่ Auto Quick Info นะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่า หรือลืมไปหรือเปล่านะครับ เอา Auto Quick Info ออก กดโอเค เอาใหม่นะครับ พิมพ์คำสั่ง message box วงเล็บ วงเล็บโทษที วงเล็บหายไปแล้วเห็นไหมครับ จะไม่มีการแสดง ข้อมูลเล็กน้อย เป็นการเกริ่นนำให้เรารู้ว่าฟังก์ชันที่ชื่อว่า message box เนี่ยมีการเรียกใช้อย่างไร นะครับ นี่คือ auto quick info แต่ถ้าเราติ๊กไว้เราก็ควรติ๊กไว้ครับ จะได้เป็นการไกด์นำจะมีการไกด์ นะครับ auto quick info เวลาเรียกใช้ฟังก์ชัน ฟังก์ชันอย่างเช่น RGB ที่เราเคยเรียกใช้มาแล้ว RGB วงเล็บเนี่ยนะครับ ก็จะมี auto quick info มาแสดงว่า อ๋อ มันมีพารามิเตอร์ 3 ตัวนะ พารามิเตอร์สีแดง พารามิเตอร์สีเขียว ซึ่งเป็นค่าอยู่ระหว่างค่า integer นะ อยู่ระหว่าง0ถึง255 แดงเขียวน้ำเงินนะครับ แล้วเราก็ผสมสีเอาเองแล้วกันนะครับ นี่คือ Auto Quick Info ส่วนอันต่อมาคือ Auto Data Tips ก็คือตัวนี้ครับ ไว้ใช้เวลาเรา debug โปรแกรม เรา debug โปรแกรม เราต้องการดูค่าของตัวแปรณ ขณะที่โปรแกรมรันถึงจุดที่ต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการ debug นะครับ ผมจะทดลองเร็วๆ คร่าวๆครับ ผมติ๊กปุ่ม break point ไว้ตรงนี้นะครับ หมายถึงว่าบรรทัด print circle area เนี่ยยังไม่ทำงานนะครับ ยังไม่ทำงาน แต่บรรทัดก่อนหน้านั้นถูกรันมาเรียบร้อยแล้วครับ การที่ผมจะเข้ามาในนี้ได้แล้วรัน 2 บรรทัด คือบรรทัด dim และ circle area คำนวณแล้วเนี่ย มาได้เนี่ยก็ต่อเมื่อผมต้องคลิกปุ่ม command 1 ถูกไหมครับ ถึงจะเข้ามาโค้ดนี้ แต่รันหลังจากรันนะครับ ลองรันดูนะครับ คลิก command 1 โปรแกรมก็รันเห็นไหมครับ รันมาแล้วนะครับ 2 บรรทัดนี้มาจนถึงตรงนี้ มาดูข้อ Auto Data Tips คืออะไรครับ เอาเมาส์ไปจ่อที่ตัวแปรเห็นไหมครับ ก็จะเห็นค่าปัจจุบันของตัวแปรเนี่ยตัวแปรถ้ามันชื่อเดียวกันก็คือค่าเดียวกันครับ ค่าปัจจุบันของตัวแปรที่ชื่อว่า circle area เนี่ยคือ 78.5 ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันผ่านบรรทัดนี้มาแล้วไงครับ ผ่านการคำนวณ 3.14 คูณ5คูณ5มาแล้วจึงได้ 78.5 นี่เราเรียกว่า Auto Data Tips ครับ นี่คือ Auto Data Tips ถ้าเราติ๊กไว้ก็จะมีประโยชน์ตอน debug นะครับ ส่วน Auto Indent เป็นการ ย่อหน้าให้อัตโนมัติเวลาเคาะ Enter นะครับ เวลาเขียนโปรแกรมการย่อหน้าจะเป็นการจัดให้สวยงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความง่ายในการอ่านโปรแกรมนะครับ อ่านโค้ดนะครับ ในส่วนต่อมาเป็นส่วนของ Editor Format นะครับ Editor Format ก็คือ ส่วนนี้ครับจะมีส่วนที่สำคัญ อยู่ หลายส่วนอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับใน normal text เนี่ยครับควรจะเปลี่ยนฟอนต์เป็น MS Sans Serif เพื่อที่ว่าเราจะได้กรอกข้อมูลเป็นภาษาไทยแล้วอ่านโค้ดเป็นภาษาไทยได้นะครับ เพราะว่า default เนี่ยน่าจะเป็น อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ MS Sans Serif ครับจะทำให้เราเวลาเราพิมพ์ภาษาไทยจะกลายเป็นอักษร Encode ซึ่งเราอ่านไม่ออกนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็น MS Sans Serif แล้วไซส์ก็ยังเป็น 10 เหมือนเดิมหรือจะเปลี่ยนไซส์ตามที่เราต้องการได้เพื่อมันโตขึ้นก็ได้ครับ เราจะทำให้เราพิมพ์โค้ดเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ลองมาดูครับโค้ดภาษาไทยหมายความว่าอะไร ผมเอา breakpoint ออกก่อนนะครับ อย่างเช่น เราต้องการให้ print ข้อความคำว่า สวัสดีครับอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ เราเห็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้เนี่ยไปที่ Tool แล้วก็ Option แล้วก็ Editor Format นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็น MS Sans Serif นะครับ ก็จะทำให้เขียนโค้ดที่เป็นคำสั่งภาษาไทยได้นะครับ ลองรันดูนะครับ รันโปรแกรมดู คลิกเห็นไหมครับก็พิมพ์คำว่าสวัสดีครับบนฟอร์มได้ด้วยนะครับ ต่อมาในหัวข้อ 2.6 การเปิด Help นะครับ ถ้าเราติดตั้ง VB แบบเต็มรูปแบบ คือหมายถึงว่าติดตั้ง MSDN ด้วย MSDN จะเป็นพวก Help ทั้งหลาย หรือเป็น Document ทั้งหลายที่มากับชุดซอฟต์แวร์ชุด Visual Studio นะครับ ในที่นี้ผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วตัว MSDN ของ VB นะครับ การเปิด Help ของ VB จะมีอยู่ 3 แบบนะครับที่แนะนำนะครับ แบบที่1นะครับคือเปิด Help จากหน้าต่าง Help เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ในช่องนี้นะครับพิมพ์ในช่องนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ เปิด Help ไปที่ Help แล้วก็ Index นะครับ ก็จะเปิดหน้าต่าง Help แบบนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมย่อหน้าต่างให้เล็กลงแล้วกันครับ เล็กลงให้พอดีกับที่บันทึกวิดีโอนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ นี่หน้าต่าง Help เราจะพิมพ์คำว่า msgbox กันนะครับ เราต้องการหา help กับฟังก์ชันที่ชื่อว่า message box นะครับ เราก็ดูแล้วดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วก็เปิด น่าจะเป็น VB reference ครับตัวนี้ครับเป็น VB reference นะครับ ทุกครั้งที่เปิด help แล้วพิมพ์ข้อความหรือหาฟังก์ชันที่ต้องการเนี่ยใน location ควรจะเป็น VB reference แล้วก็ display นะครับเขาจะแสดงให้เห็นว่าการใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า message box เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง พารามิเตอร์อะไรบ้าง มี prompt มี button มี title มี help นะครับ แล้วก็แต่ละส่วนก็จะมีคำอธิบายอย่างไรนะครับ ปุ่มคำสั่งอย่างไรนะครับเนี่ยเปิด help นะครับ มีตัวอย่างให้ดูด้วย example นะครับนี่คือการเปิด help แบบแรกก็คือไปที่เมนู help แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยครับ แล้วก็เลือกให้ถูกนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ help แบบที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นขึ้นหน้าต่าง F1 นะครับ ไฮไลท์ให้ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์แล้วก็กด F1 นะครับ ไฮไลท์แล้วกด F1 ที่คำที่ต้องการจะหา help เลยนะครับ ลองดูนะครับทำอย่างไรนะครับ ใน coding นะครับ ใน coding ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการหาคำว่า help ของคำว่า private ให้ไฮไลท์เลยครับดับเบิลคลิกตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ดับเบิลคลิกไฮไลท์หรือ option ก็เป็นไฮไลท์ผมคำว่า explicit แล้วกันนะครับไฮไลท์กด F1 ครับผมกดคีย์บอร์ด F1 ปึ้ง จะเปิดหน้าต่าง help ขึ้นมาเห็นไหมครับคำว่า option explicit มี help คำว่าอะไรดูใหม่นะครับ ผมทดลองคำว่า dim โอเคไฮไลท์คำว่า dim กด F1 นะครับเห็นไหมครับ help ก็จะเป็นอธิบายว่าคำสั่ง dim ทำอะไรทำหน้าที่อะไรมีตัวอย่างไงพารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ ในส่วนที่ ส่วนที่ 3 ก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับ control ให้เลือกนะครับ ว่า control ที่เราเลือกนั้นเนี่ย มีคำอธิบาย control นั้นอย่างไรนะครับ control หมายถึงตรงนี้ครับ ตรงที่อยู่ ใน toolbox ตรงนี้ครับ อย่างเช่น เราต้องการจะดู help ของ timer นะครับ เราก็คลิกที่ timer นะครับ คลิกนะครับ ยังไม่ได้ไปวางบนฟอร์มนะครับ แล้วก็กด F1 ครับ เห็นไหมครับ help ก็จะอธิบายว่า timer เนี่ยมันคืออะไร เป็นวัตถุหรือ control อะไรนะครับ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ การใช้งานอย่างไรนะครับ มี method อะไรบ้าง มี event อะไรบ้างนะครับ timer เป็นวัตถุนะครับสรุป help ก็มีอยู่ 3 แบบตามที่ได้อธิบายไป ครับ ส่วนสุดท้ายส่วนสรุปของบทที่ 2 ก็ จะเป็นการสรุปว่า คือถ้าผู้ใช้เนี่ยจำได้ว่าหรือผู้เขียนโปรแกรมจำได้ว่า VB นะครับหน้าต่างโปรแกรม VB ในแต่ละส่วนประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร ก็จะสามารถใช้โปรแกรมได้อย่างคล่องแคล่วโดยเฉพาะการใช้ คีย์บอร์ด การจดจำคีย์บอร์ด อย่างเช่น ถ้าต้องการจะรันโปรแกรมกดปุ่ม F5 อย่างที่ผมทำณเวลานี้นะครับ หรือต้องการแสดงหน้าต่าง เนี้ยหน้าต่าง property กดปุ่ม F4 นะครับ ปิดลงไปกดปุ่ม F4 ก็หน้าต่างก็นี่ก็จะช่วยให้การเขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ และเข้าใจได้ง่ายขึ้น จะแสดงโค้ดตรงไหน เดี๋ยวพอคลิกเข้าไปก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนโค้ด หรือไปคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ หน้าต่าง code view ก็ท่านได้นะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้ผู้เขียนโปรแกรมสามารถทำงานได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ